บ้านอยู่หม้อท่า นาอยู่ตีนบ้าน เอิ้นว่าบ้านหม้อไทยพวนบ้านหม้อเฮาได้สร้างบ้านแปลงเมืองให้สิบบ้านซ่าห้าบ้านหรือ ดินแดนพระอริยสงฆ์
ซึ่งมีอายุนานหลายร้อยปี ดอนป่าเปือยนี้ในในอดีตนะครับในปีพศสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้านั้น ท่านหลวงปู่ฟั่นนะครับ อาจารย์โล ท่านได้มาปักกลดในตำบลบ้านหม้อเฮา จะมีดอนป่าเปือยเป็นจุดหนึ่งนะครับที่เพิ่นได้มาปักกลดจนถึงวัดอรัญญบรรพต ในปี สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และอีกปีหนึ่งในปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่นั้นนะครับ กองถ่ายหนัง สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับ ก็ได้มาปักหลักถ่ายทำอยู่บนนี้นะครับ ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับก็ถือว่าเป็นดอนที่สำคัญนะครับดอนนี้จะมีต้นเปื่อยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ต้นนะครับ แล้วก็ต้นเปื่อยนี้เป็นต้นเปื่อยที่มีอายุยืนยาวหลายนะครับ ซึ่งในเขตแห่งนี้นะครับ จะเป็นแดนประวัติศาสตร์ซึ่งจะมีหนึ่งต้นเปื่อย สองต้นซักที่อยู่ใกล้ๆเคียง สามต้นส้มโฮงซึ่งอยู่ใกล้เคียงแล้วก็สี่พระพุทธรูปแกะสลักของ พระชัยเชษฐาเมืองลาวนะครับเพราะนั้นเฮาไทยบ้านหม้อนะครับซึ่งเป็นลูกหลานนะครับ รู้สึก ดีอกดีใจนะครับ ที่เรามีต้นทุนทางธรรมชาติต้นทุนทางวัฒนธรรมนะครับ บนนี้นะก็เป็นที่ ฝังศพ บรรพบุรุษตั้งแต่ตั้งบ้านตั้งเมืองมาพุ่นแหละครับ พอพวกข้าพเจ้าเราเห็นว่าเออ เพิ่นก็ตายไปโดนแล้ว พวกเขาก็อยากเฮ็ดบุญหาเพิ่นนะครับ นะครับอุทิศส่วนกุศลให้เพิ่น สัมภเวสีบางท่านเนี่ยอาจจะบ่ได้รับส่วนบุญเลยตั้งแต่ตั้งบ้านตั้งเมืองมา เพราะฉะนั้นคณะทีมเฮาก็อยากที่เฮ็ดบุญ แล้วก็ ฉลอง และเฮ็ดสะพานบุญทางไปสวรรค์นะครับ ในดงป่าเปื่อยแห่งนี้มีคณะกรรมการที่ ทุกท่านได้เห็นอยู่นี่แหละครับคนซอยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องทั่วทุกสารทิศที่ได้มาซอยงานและในปีต่อๆไปคณะทีมเฮาอาจจะได้เฮ็ดจังซี่เป็นประจำครับและขอขอบคุณครับผม
ผมนายพินันท์อุตมะนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อนะครับ ซึ่งเป็นนายก ใหม่นะครับเพิ่งได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะครับได้สองเดือนนะครับ ตอนนี้ก็คือมีกิจกรรมที่ดีนะครับที่ทางคุณ ท่านผอ.สนองเข็มพรหมาแล้วก็ท่านพงวิพัฒน์ แล้วก็ท่าน ผอ.สมศักดิ์เพ็งสิงห์นะครับได้จัดขึ้นนะครับ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อนะครับก็ยินดีนะครับที่จะสนับสนุนนะครับเพื่อที่จะให้สืบสานวัฒนธรรมนะครับของเขานะครับคือวัฒนธรรมไทยพวนนะครับแล้วก็ สืบสาน ตำนานของดอนป่าเปือยตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่านะครับ มีอย่างที่จะให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อนะครับได้สนับสนุนนะครับผมพร้อมนะครับที่จะเคียงบ่าเคียงไหลนะครับไปกับทีมของ การพัฒนาและการท่องเที่ยวของตำบลบ้านหม้อนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับต้องขอกราบขอบคุณที่ได้จัดขึ้นนะครับในครั้งนี้นะครับและกับพี่น้องเขาได้มาหลายนะครับก็คงจะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ
น้ำตาตกอุรา แข็งแหงมีคนแพงคนตุ้มซุ้มให้ควรบ้านหมอขอให้ทานสุขีเด้อขอจากกันเศร้าชลบุรีก็มีพวนลพบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบสิงห์บุรีสุพรรณบุรีก็มีพวน